เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ เอาละครับ ต่อไปนี้ก็อยู่ในโหมดของการ ทำงานปกติแล้วครับ แล้วก็จะทำเมนูอาหารกิน แล้วก็ถ่ายคลิป เพื่อเอามาแชร์กับทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก็หายป่วยแล้วฮะ <laughs> หายป่วยเมนูแรกได้จัดเต็มกับ คือร่างกายขาดสารปลาร้าเนาะ มีความอยากกินปลาร้ามากเลย วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนทำ นี่ปลาดุกนะครับ จะทำเขาเรียกอะไรนะ ต้มปลาร้าปลาดุก นะครับ เป็นต้มหม้อปลาร้าปลาดุกที่ ใช้กินกับข้าวปุ้นนะครับ แล้วก็กินกับข้าวสวยก็ได้ น้ำปลาร้าต้มไว้แล้วนะครับ เครื่องประกอบก็มีไม่เยอะนะครับ ก็มี ข่ากระไคร้นะครับ กระเทียม หอมแดงนะครับ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีพริกแห้งพริกสด แล้วก็กระชาย มีใบมะกรูดนะครับ แต่ก่อนอื่นจะต้อง นำของพวกนี้ไปต้มก่อนนะครับ โอเค ไปต้มกัน ต้มเครื่องอันดับแรกก็คือข่ากับตะไคร้นะครับ ตะไคร้ประมาณ2ต้นนะครับ ข่านี่ประมาณนิดหน่อย มีกระเทียมนะครับ หอมแดง พริกสดด้วยครับ พริกสดที่เพิ่มความหอม พริกแห้งนี่เพิ่มสีสันและความเผ็ดนะครับ แล้วก็ กระชายต้มไปเลยฮะ เอาละครับ พอของทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ปิดไฟ แล้วก็ปั่นนะครับ ตอนนี้ผมยังโขลก ตำ พริกแกงไม่ได้นะ ผมต้องใช้ตัวช่วยแล้วนะครับ ไม่งั้นน่ะแย่เลย <laughs> พอเราปั่นเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ลงได้เลยครับ โถปั่นอเนกประสงค์ของเรา โอเค ไม่ได้กินมาตั้งนาน รู้สึกว่า ร่างกายจะเป็นหวัดก็เลยต้องรีบกิน <laughs> แต่ทีนี้ก็เติมนะครับ น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ ปลาร้าที่เราหมักไว้นะครับผม แล้วก็กรองก้างออกนิดหน่อยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ กินกับข้าวสวยก็ได้นะครับ แล้วก็ กินกับ ข้าวปุ้นก็ดี ทีนี้ก็เอาก้างปลาร้านะครับ ออกไปเลยครับ โอเค เข้มข้น หอมกลิ่นกระชายมากๆ ชิมก่อน ความเค็มของปลาร้าได้ ความเผ็ดมาแล้ว ปูพื้นฐานรสชาติเริ่มต้นด้วย ซุปก้อน1ก้อนนะครับ แล้วก็ ตั้งรอให้เดือดนะครับ เอาละครับน้ำแกงเดือดพลุ่งพล่านแล้วครับ ชิมอีกทีสิเพราะว่าซุปก้อนเราใส่ไปแล้วนะครับนิดหนึ่ง ความเผ็ดถึง หอมเครื่อง แล้วก็หอมกลิ่นปลา น้ำเดือดๆแบบนี้ใส่ได้เลยครับ กับปลาดุกของเรานะครับ ยะยะยะค่อยค่อยกระชอกเลยเบาๆสิ ตอนนี้ก็ปล่อยครับอย่าเพิ่งไปคนเขานะครับ การล้างปลาดุกของสไตล์ของผมเนี่ยง่ายมากเลยครับก็แค่เอาปลาดุกมา ให้แม่ค้าก็ทำให้อยู่แล้วนะ พอมาล้างเนี่ยผมจะล้างด้วยน้ำส้มสายชูครับ คือล้างน้ำแล้วก็บีบน้ำส้มสายชูลงไปในประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วก็ล้างสัก 2-3 รอบรับรอง หมดเมือกหมดคาว พอรอน้ำแกงเดือดไปเรื่อยๆก็เนี่ยครับฉีกใบมะกรูดลงไปนะครับ ใบมะกรูดขยำขยำขยี้หน่อยนะครับให้น้ำมันหอมระเหยของเขาเนี่ยได้ทำงาน นะครับถ้าเกิดไม่ขยี้เลยมันจะเหมือนกับ แหมเอาใบพวกใบมะยมหรือใบมะม่วงใส่ลงไปอะเนาะกลิ่นมันจะไม่มี นะครับ มาปล่อยไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนกับเขานะครับ แม่เสียงนกกระเหว่า เดือด เดือดได้ที่แล้วครับแล้วก็ หอมมาก โอเค ซิมเบิงอีกรอบ ซิมบ่อยจัง ความเค็มพร่องไปนิดนึง ความเค็มจากปลาร้าเนี่ย มันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันยังไม่หอมนะครับเติมได้กับ น้ำปลานะครับใช้น้ำปลาแต่ดีๆหน่อยนะครับ และที่สำคัญ ทำเกี่ยวกับ พวกปลาร้าอย่างเงี้ยครับ ผมจะไม่ตัดหวานด้วยน้ำตาลนะแต่ผมจะตัดความกลมกล่อมด้วย อูมามิ ผงชูใจ ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> ไม่ใส่ก็ไม่แซ่บ <laughs> ใครจะไปแอนตี้นักหนาผงชูรสมันไม่ใช่ฆาตกรหรอก ลูกโดดครับสไตล์ผมนะครับ แล้วก็สุกแล้วนะครับปลาสุกแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ต้นหอม ของดีๆทั้งนั้น ปิดไฟ จัดจานกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ กับเมนูแสนง่ายนะครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ <coughs> เมนูต้ม ปลาร้าปลาดุกนะครับ เป็นต้นแบบว่า เขาเรียกว่าปรุงรสชาตินะครับ ให้เป็น ออกรสชาติที่มันแซ่บๆจัดจ้านหน่อยนะครับ มากินกับข้าวปุ้น ซิมเบิง หอมหอมหอม มีเหลือแล้วครับ หลังจากที่ ห่างเหินกับไปนานกับ <coughs> น้ำปลาร้าของเรา จริงๆกำลังคิดว่าจะทำ น้ำยาป่าตีนไก่ หรือว่ากิน ปลาร้าปลาดุกดี เสียงโหวตตกมาที่ปลาร้าปลาดุกครับ เลยทำเมนูนี้นะฮะ หอมอะ ตายแล้วฉ่ำเส้นมากๆเลยอะ ต่อ กินสายบัว แล้วก็ ผักตู่ผักลุงตู่เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อย่าแวะอย่าแวะพักหลังนี้กำลัง <laughs> บ้าบอไปใหญ่แล้ว <laughs> สั่งห้ามคนใช้มือถือเหรอ แล้วก็ กินผักได้มากมายนะครับ ผักชีลาวอย่างเงี้ยก็เข้ากันมากจริงๆ ปกติอะ จะทำกินอยู่บ่อยๆนะครับ กับเมนูนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ แล้วก็กินได้ทุกคน ชอบทุกคนเลย เด็กๆยังชอบเลย โอ้โหชื่นใจ ปลาตัวใหญ่สดมาก หลังจากที่ไปนอนป่วยอยู่ตั้งนาน ร่างกายกว่าจะฟื้นได้ เสียเวลาไปตั้งหลายวัน คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ ที่มาเม้นให้กับนายแทนนะครับ เอาละ ปิดฝาหม้อไว้เดี๋ยวจะไม่เย็นเดี๋ยวจะไม่ร้อน เมนูง่ายๆทำง่ายๆครับ ต้มปลาร้าปลาดุกนะครับจะกินกับข้าวสวยก็ได้นะครับลูกโดดถ้าใครชอบเผ็ดก็กินลูกโดดแบบนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้ร่างกาย ฟื้นแล้วครับ เกือบ 100% แล้ว ก็จะเริ่มทำงานแล้วครับผม โอ้โหคิดถึงเท่าที่ทำงานคิดถึง การทำคลิปอาหารสนุกๆนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายเมนูเลยครับที่ช่วงที่ผมพักไปเนี่ย มันทำให้ผมได้คิดได้ชิมเมนูของคนอื่นๆเขานะครับ แล้วก็มันทำให้มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวต้องมาทำกินบ้าง มีของอร่อยๆแล้วก็มาแบ่งปันกันเนาะแบ่งแบบ แชร์เมนูแชร์วิธีทำนะครับ สดชื่น เอาละเดี๋ยวนานๆไปนะครับ เอาพอสิ <laughs> แนะนำเป็นว่าขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆครับที่ว่ามาให้กำลังใจผมนะครับช่วงที่ผมบาดเจ็บไป ผมกลับมาแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมาทำ ภารกิจเหมือนเดิมแล้วก็ ทำคลิปอาหารแชร์เมนูแซ่บๆให้กันละกันนะครับ เพื่อจะเป็นไอเดียนะครับเวลาคนเรานึกอะไรไม่ออกว่าจะกินเมนูไหนดีก็เข้ามารับชมได้เลยมาเลือกดูได้เลยนะครับ แต่อย่าคิดว่าเป็นการสอนกันเลยนะครับถือว่าเหมือนมีคนมาทำให้ดูอะไรเงี้ย ผมไม่ใช่อาจารย์ไงผมไม่กล้ารับคำนี้ไง <laughs> แต่บางคนเขา เก่งพอเขาก็สอนนะเนาะแต่ว่าผมคิดว่าผมทำให้ดูดีกว่า ลืมตัวตลอด แล้ววันนี้นายแทนต้องขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวต้อง จัดการต่อแล้ว แล้วก็ต่อไปนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาทักทายกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ซึ้งใจมากจริงๆ <laughs> กับคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ห่วงใยกัน แล้ววันนี้นายแทนขอตัวนะครับ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ตลอดไปนะครับผมสวัสดีครับผม